พี่เกล เกล ไปไหนลูก ไปโรงพยาบาลเหรอคะ ไปโรงพยาบาลค่ะ มันก็ไปโรงพยาบาลครับใช่ไหมลูก อิชิตันน้อย อิชิตันน้อยไปโรงพยาบาลค่ะวันนี้ไปฉีดวัคซีนนะคะ
อืม
โอ้ไปไหนกัน
เก็บเลย ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลค่ะ มาดึงหัวพี่
ไปดึงพี่ทำไม
วันนี้เราไปแท็กซี่เพราะว่า ช่วงทำถนนนะคะมันก็จะแฉะๆหน่อยรถออกไม่ได้เราก็เลยไปแท็กซี่กันเลย เอ๊ะ เอ๊ะตาเอ๊ะตาเอ๊ะไปไหน ไปไหนลูกไปไหนกัน ไปไหนกัน
มาดึงหมวกขึ้นหน่อย
เอ๊ะ เอ๊ะ ตาเอ๊ะ
มาในชุดลูกทุ่ง
กำลังรอฉีดวัคซีนนะคะ
ใส่ชุดเท่นะวันนี้
หาหมอไปแล้วหมอบอกว่าตามเกณฑ์ทุกอย่าง
จะจิ้งจะจิ้งจะจิ้งจะจะจิ้งจะจิ้งจะจิ้งจะจะจิ้งจะจิ้งจะจิ้งจะเคาะจังหวะ จะจิ้งจะจิ้งจะจิ้งจะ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 จะจิ้งจะ เอ๊ะมาการเร็ว เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ จะจิ้งจะ เร็ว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 ยาหลับแล้วยาจิ้มหลับแล้วเร็ว เร็วมิเกล เร็วเร็วเร็ว
เอาเห็นกล้องเงียบเลย อันนี้คือท่ากล่อมนอนของพ่อที่ไม่สำเร็จสำหรับมังกร นะคะ เพราะว่าท่านี้จะสำเร็จเฉพาะมิเกล
คือมิเกลเวลานอนจะกล่อมอย่างนี้ เขาก็จะนอน
แต่มังกรได้ไหมไม่ได้
ตอนนี้หัวเราะเลย
ตื่นมาเล่นขวดน้ำแต่เช้านะคะ ของเล่นที่ชอบมากที่สุดก็จะเป็นขวดน้ำ ใช่ไหมลูก ใช่ค่ะ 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 โอ้ยขี้มูก <laughs> ช่วงนี้มังกรมิเกลเขาก็จะเริ่มรู้แล้วนะคะ ว่าเขามีพี่น้อง เขาก็จะชอบเล่นด้วยกัน แต่บางทีก็เล่นด้วยกันแบบว่าไม่ให้เล่นด้วย บางทีก็อยากเล่นด้วยกัน บางทีก็กอดกัน บางทีก็แย่งของกันนะคะ เนี่ยไม่อยากให้พี่มาแย่ง <laughs> แบ่งกันเล่นลูกแบ่งกันเล่น
โอ
กลัว้พี่มาแย่งเหรอ กลัวพี่มาแย่งเหรอลูก
มีบ่นด้วย
เล่นกันได้ แบ่งกันเล่น แบ่งกันเล่น ก็จะลักษณะที่ว่างงแงอย่างนี้คือใกล้ง่วงนอนนะคะ แต่ถ้าไม่ใกล้ง่วงนอนก็จะไม่ค่อยเป็นอย่างนี้เท่าไหร่
ผู้หญิง ผู้หญิงนั่งพับเพียบ
ไม่ให้เล่น ไม่ให้พี่เล่น
โอ้
ให้พี่เล่นด้วย
แต่ที่ตัวเองไปขอเล่นกับเขาตอนนั้น
<laughs>
เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
เล่นด้วยกัน เล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน
เล่นด้วยกันลูกเล่นด้วยกันเล่นด้วยกัน เล่นด้วยกันลูกเล่นด้วยกัน
ง่วงนอนแล้ว ตื่นตั้งแต่กี่โมง
แล้วตี สี่ห้าตีสี่
โอ้ โอ้ มาเล่นด้วยกันลงเล่นด้วยกัน
อ่ะกวักมือเรียก
มิเกล บ๊ายบายหน่อยเร็ว บ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลยังไงครับ
มีเพลงรักกันไว้เถิดมา กับขบวน รักกันไว้เถิดใครร้องได้ก็ช่วยกันร้องมานะคะถ้าใครไม่มั่นใจก็ถือโพยเพลงรักกันไว้เถิดติดมาไว้ที่หอฉันปันบุญนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่คุณพี่เฉลียวแล้วก็คณะกรรมการ
ครับ เราเกิดร่วมแดน
ค่ะแล้วก็มีศูนย์นะคะศูนย์ปฏิบัติธรรมจิตภาวนาชินขอกราบนิมนต์นะคะทุกรูปเลยนะคะ
เฉพาะพระสงฆ์ใช่ไหม
ค่ะ
อ๋อ
พระสงฆ์ 24 รูป
เรียกว่านิมนต์พระทุกอย่างมาหมดเลย
ทุกอย่างมาหมดทุกองค์เลย
ไม่ได้
ช่วยกันใส่ซองปัจจัยนะคะ24 ซองค่ะ
จบเพลงสดุดีจอมราชาก็จะกล่าวคำปฏิญาณพร้อมกันนะครับ
ใช่ค่ะ นับก่อน24 ซอง เอาซองที่มีตังค์นะ เดี๋ยวท่านไปโยมลืมอะไรหรือเปล่าวะ
ยังไม่ทันตายหรอก
ใต้ธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย ทะเลแสนงามในน้ำมีปลา พืชพันธุ์เดินแดนตาไหลนาหลวงทองสวัย สินทรัพย์นับเกลื่อนกลบรรพชนให้ไว้ เราลูกหลานไทยจงตั้งใจรักษาให้มัน รักกันไว้เถิดเราเกิดร่วมแดนไทย
ยัง
จะอยู่ภาคไหนไหน
นะครับ
ก็ไทยด้วยกัน เชื้อสายประเพณี ไม่มีขีดขันเกิดตายธงไทยนั้นปวงชนทุกคนคือไทย
แม่เดียวกันใช่ไหม ยามฉันมองตาคุณ อบอุ่นดวงใจ เราลูกหลานไทย
<laughs>